พี่ชื่อว่าเครื่องหมายบวกนะครับ ส่วนคู่หูของพี่ก็คือเครื่องหมายลบ วันนี้เราสองคนจะพาน้องๆมาสนุกกับการบวกและการลบ น้องๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
ผลบวกของ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม บวก สามหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ เท่ากับเท่าไร เรามาหาคำตอบด้วยการบวกทีละหลักกันเลยนะครับ หาผลบวกในหลักหน่วยคือ สามบวกสี่ ได้ เจ็ด ใส่ เจ็ด ในหลักหน่วย หาผลบวกในหลักสิบคือ เจ็ดบวกสอง ได้ เก้า ใส่ เก้า ในหลักสิบ หาผลบวกในหลักร้อยคือ สองบวกสี่ ได้ หก ใส่ หก ในหลักร้อย หาผลบวกในหลักพันคือ ห้าบวกสอง ได้ เจ็ด ใส่ เจ็ด ในหลักพัน หาผลบวกในหลักหมื่นคือ หนึ่งบวกสาม ได้ สี่ ใส่ สี่ ในหลักหมื่น ดังนั้น หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม บวก สามหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ จึงได้ผลลัพธ์เท่ากับ สี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้อง เพราะ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม มีค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อย เป็นจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย ส่วน สามหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ มีค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อย เป็นจำนวน สามหมื่นสองพันสี่ร้อย หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บวก สามหมื่นสองพันสี่ร้อย เท่ากับ สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ดังนั้น หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม บวก สามหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ มีค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยเป็น สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ผลบวกของ ห้าล้านสามแสนสี่หมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบเจ็ด บวก เจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบหก เท่ากับเท่าไร เรามาบวกทีละหลักพร้อมกันนะครับ หาผลบวกในหลักหน่วยคือ เจ็ด บวก หก ได้ สิบสาม ใส่ สาม ในหลักหน่วย ทด หนึ่ง ในหลักสิบ หาผลบวกในหลักสิบ คือ หก บวก แปด ได้ สิบสี่ รวมกับที่ทดอีก หนึ่ง เป็น สิบห้า ใส่ ห้า ในหลักสิบ ทด หนึ่ง ในหลักร้อย หาผลบวกในหลักร้อย คือ สอง บวก ห้า ได้ เจ็ด รวมกับที่ทดอีก หนึ่ง เป็น แปด ใส่ แปด ในหลักร้อย หาผลบวกในหลักพัน คือ ห้า บวก สี่ ได้ เก้า ใส่ เก้า ในหลักพัน หาผลบวกในหลักหมื่น คือ สี่ บวก แปด ได้ สิบสอง ใส่ สอง ในหลักหมื่น ทด หนึ่ง ในหลักแสน หาผลบวกในหลักแสนคือ สาม บวก เจ็ด ได้ สิบ รวมกับที่ทดอีกหนึ่งเป็น สิบเอ็ด ใส่ หนึ่ง ในหลักแสน ทด หนึ่ง ในหลักล้าน หาผลบวกในหลักล้านคือ ห้า รวมกับที่ทดไว้อีกหนึ่งเป็น หก ใส่ หก ในหลักล้าน ดังนั้นคำตอบของ ห้าล้านสามแสนสี่หมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบเจ็ด บวกกับ เจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบหก มีค่าเท่ากับ หกล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบสาม ซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้อง เพราะ ห้าล้านสามแสนสี่หมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบเจ็ด มีค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันเป็นจำนวน ห้าล้านสามแสนสี่หมื่นห้าพัน ส่วน เจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบหก มีค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันเป็น เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพัน ห้าล้านสามแสนสี่หมื่นห้าพัน บวกกับ เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพัน เท่ากับ หกล้านหนึ่งแสนสามหมื่น ดังนั้น ห้าล้านสามแสนสี่หมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบเจ็ด บวก เจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบหก มีค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันเป็น หกล้านหนึ่งแสนสามหมื่น
เพื่อนๆ นายอย่าเป็นพระเอกคนเดียวสิ ขอให้ฉันได้เป็นนางเอกบ้าง
พี่เครื่องหมายลบเขาอยากเป็นนางเอกพาน้องๆไปรู้จักการลบบ้างแล้ว ถ้าอย่างนั้นน้องๆไปสนุกกับพี่เครื่องหมายลบกันต่อเลยนะครับ
เรามาดูตัวอย่างการลบจากโจทย์ต่อไปนี้กันนะคะ เจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ ลบด้วย ห้าหมื่นเจ็ดร้อยสามสิบสอง เท่ากับเท่าไหร่ มาเริ่มลบกันทีละหลักเลยนะคะ หาผลลบในหลักหน่วย คือ สี่ ลบด้วย สอง เหลือ สอง ใส่ สอง ในหลักหน่วย หาผลลบในหลักสิบ คือ หก ลบด้วย สาม เหลือ สาม ใส่ สาม ในหลักสิบ หาผลลบในหลักร้อย คือ เจ็ด ลบด้วย เจ็ด เหลือ ศูนย์ ใส่ ศูนย์ ในหลักร้อย หาผลลบในหลักพัน คือ เก้า ลบด้วย ศูนย์ เหลือ เก้า ใส่ เก้า ในหลักพัน หาผลลบในหลักหมื่น คือ เจ็ด ลบด้วย ห้า เหลือ สอง ใส่ สอง ในหลักหมื่น ดังนั้น เจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ ลบด้วย ห้าหมื่นเจ็ดร้อยสามสิบสอง จึงได้ผลลัพธ์เท่ากับ สองหมื่นเก้าพันสามสิบสอง ซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้อง เพราะ เจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ มีค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพัน เป็นจำนวน แปดหมื่น ส่วน ห้าหมื่นเจ็ดร้อยสามสิบสอง มีค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพัน เป็นจำนวน ห้าหมื่นหนึ่งพัน แปดหมื่น ลบด้วย ห้าหมื่นหนึ่งพัน เท่ากับ สองหมื่นเก้าพัน ดังนั้น เจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ ลบด้วย ห้าหมื่นเจ็ดร้อยสามสิบสอง มีค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพัน เป็น สองหมื่นเก้าพัน แปดแสนหกหมื่นหกพันสองร้อยสามสิบแปด ลบด้วย สี่แสนหกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบสอง เท่ากับเท่าไหร่ เรามาหาคำตอบด้วยการลบทีละหลักกันนะคะ หาผลลบในหลักหน่วย คือ แปด ลบด้วย สอง เหลือ หก ใส่ หก ในหลักหน่วย หาผลลบในหลักสิบ ซึ่งตัวตั้งคือ สาม น้อยกว่าตัวลบคือ หก จึงต้องกระจายหลักร้อยของตัวตั้ง คือ สอง มา หนึ่ง ได้เป็น สิบสาม และตัวตั้งในหลักร้อยจึงเหลือ หนึ่ง หาผลลบในหลักสิบ คือ สิบสาม ลบด้วย หก เหลือ เจ็ด ใส่ เจ็ด ในหลักสิบ หาผลลบในหลักร้อย ซึ่งตัวตั้งคือ หนึ่ง น้อยกว่าตัวลบคือ ห้า จึงต้องกระจายหลักพันของตัวตั้ง คือ หก มา หนึ่ง ได้เป็น สิบเอ็ด และตัวตั้งในหลักร้อยจึงเหลือ ห้า หาผลลบในหลักร้อย คือ สิบเอ็ด ลบด้วย ห้า เหลือ หก ใส่ หก ในหลักร้อย หาผลลบในหลักพัน ซึ่งตัวตั้งคือ ห้า น้อยกว่าตัวลบ คือ เจ็ด จึงต้องกระจายหลักหมื่นของตัวตั้ง คือ หก มา หนึ่ง ได้เป็น สิบห้า และตัวตั้งในหลักหมื่นจึงเหลือ ห้า หาผลลบในหลักพัน คือ สิบห้า ลบด้วย เจ็ด เหลือ แปด ใส่ แปด ในหลักพัน หาผลลบในหลักหมื่น ซึ่งตัวตั้งคือ ห้า น้อยกว่าตัวลบ คือ หก จึงต้องกระจายหลักแสนของตัวตั้ง คือ แปด มา หนึ่ง ได้เป็น สิบห้า และตัวตั้งในหลักแสนจึงเหลือ เจ็ด หาผลลบในหลักหมื่น คือ สิบห้า ลบด้วย หก เหลือ เก้า ใส่ เก้า ในหลักหมื่น หาผลลบในหลักแสน คือ เจ็ด ลบด้วย สี่ ได้ สาม ใส่ สาม ในหลักแสน ดังนั้น แปดแสนหกหมื่นหกพันสองร้อยสามสิบแปด ลบด้วย สี่แสนหกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบสอง จึงมีค่าเท่ากับ สามแสนเก้าหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบหก ซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้อง เพราะ แปดแสนหกหมื่นหกพันสองร้อยสามสิบแปด มีค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มสิบ เป็น แปดแสนหกหมื่นหกพันสองร้อย สี่สิบ ส่วน สี่แสนหกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบสอง มีค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มสิบเป็นจำนวน สี่แสนหกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ แปดแสนหกหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบ ลบด้วย สี่แสนหกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ เท่ากับ สามแสนเก้าหมื่นแปดพันหกร้อยแปดสิบ ดังนั้น แปดแสนหกหมื่นหกพันสองร้อยสามสิบแปด ลบด้วย สี่แสนหกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบสอง มีค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มสิบ เป็น สามแสนเก้าหมื่นแปดพันหกร้อยแปดสิบ เครื่องหมายบวก นายอยู่ไหน ฉันพาน้องๆ ไปสนุกกับการลบมาแล้ว เรามาสรุปความรู้การหาค่าประมาณ เรื่องการบวกและการลบให้น้องๆฟังกันดีกว่า
ได้ ถ้าอย่างนั้นฉันเริ่มก่อนนะ การบวกคือการนำจำนวนสองจำนวนมาบวกกัน เมื่อได้คำตอบแล้วเราก็นำการประเมินค่ามาพิจารณาว่าคำตอบที่ได้นั้นถูกต้องหรือไม่
ส่วนการลบก็คือการนำจำนวนสองจำนวนมาลบกัน เมื่อได้ผลลัพธ์แล้ว เราก็นำการประมาณค่ามาพิจารณาว่าคำตอบที่ได้ ถูกต้องหรือไม่
วันนี้น้องๆก็ได้รู้จักกับค่าประมาณการบวกและการลบจากพี่เครื่องหมายบวกและพี่เครื่องหมายลบกันไปแล้ว คนเก่งอย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้ว ต้องขอตัวไปเตรียมเรื่องสนุกๆทางคณิตศาสตร์มาฝากน้องๆก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ